สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับใครที่เข้ามาดู EP นี้เป็น EP แรกให้ท่านเข้าไปตรงคำว่าช่องนะครับ จากนั้นเข้าไปตรงคำว่า playlist นะครับผมได้ทำ playlist แยกเอาไว้ให้ตั้งแต่เรื่องสูบมือ8มิลแปลงเบอร์2วาล์วเยอรมันการ test ลูกนะครับแล้วก็ตัว M4 นะครับใครอยากดูแบบยาวๆ ก็ดูใน EP ของเจ้าตัวมัดรวมนะครับมัดรวมทุก EP นะครับรวมแต่ EP แรกของผมเลยนะครับเมื่อ3ปีก่อนนะฮะไล่มาเรื่อยๆนะครับหาความรู้นะครับ เรา อย่าคิดว่ามันเป็นแค่สิ่งผิดกฎหมายอย่างเดียวนะครับมันถือว่าเป็นเกมกีฬาก็ได้นะครับอย่างที่ผมพูดนะครับ PCP นี่ ผมอยากจะ เห็นใครสักคนหนึ่งนะครับลูกหลานของเราแหละนะครับ เริ่มต้นจาก PCP พ่อเล่นอย่างเงี้ยลูกก็เล่นตามลูกก็สอนให้ลูกเล่นนะครับ จากนั้นลูกก็ เอาไปเป็น แรงผลักดันของตัวเองนี่ด้วยความชอบอย่างเงี้ยไปเป็น นักแม่นปืนก็ได้ไปเป็นนักยิงปืนทีมชาติก็ได้นะครับโดยที่เริ่มจาก PCP ผมอยากจะเห็นสักคนหนึ่งนะครับอาจจะเห็นจริงๆนะครับว่า เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนักแม่นปืนทีมชาติอะไรอย่างนี้ก็ต้องเป็นคนที่ มีเงินหน่อยนึงเป็นลูกของคนมีเงินนะครับเขาถึงจะสามารถซื้อปืนให้ลูกเขาได้แต่สามารถผลักดันให้ลูกเขาไปสนาม ซ้อมได้อย่างเงี้ยแต่ของเราเนี่ยมันไม่แทบจะไม่มีนะครับ ลำพังจะหากินมันก็ยังลำบากแล้วต้องมาให้ลูกไปซื้อปืนให้ลูกอะไรมันยากครับสำหรับพวกเรานะ ผมก็หวังว่าอยากจะเจอสักคนหนึ่งอยากจะเห็นสักคนหนึ่งที่มาจาก PCP ของเรานะครับ อาจจะจากคลิปของผมนี่แหละนะครับเผลอๆเป็นแรงบันดาลใจให้เขา ไปถึงจุดนั้นได้นะครับ ก็ EP นี้นะครับผมจะมาสอน วิธีการใส่ลำนะครับ ใส่ลำยัดเข้าไปใน ตัวงานนะครับ ก็ อาจจะเป็น EP นี้เหมาะสำหรับมือใหม่แล้วกันนะครับมือเก่าก็อาจจะพอรู้แล้วแหละนะครับว่าใส่ยังไง มีหลายท่านทักเข้ามาครับบอกว่า ผมยิงยังไงมันก็ยิงไม่แม่นนะมันทำยังไงมันเกิดจากอะไรนะครับอันดับแรกเลยนะครับการใส่ลำเข้าไปนี่เป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับถ้าลำไม่ชนบูทนะครับ ลำไม่ชนบูทนี่ ยิงยังไงก็ไม่แม่นนะครับ วิธีการใส่ยังไงพอดีผมไม่มีโหลดไม่มีอะไรนะครับมีแค่นี้นะครับอุปกรณ์ก็จะสอนเท่าที่ผมมีแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโหลดแล้วกันนะครับเป็นบูทแล้วกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับการที่เราจะใส่ เราต้องใส่ลำเข้าไปก่อนนะครับรังเพลิงอยู่ฝั่งไหนผมสอนไปแล้วนะครับ ถ้าท่านได้มาเนี่ยเอามาแล้วกันก็ได้นะฮะ ท่านได้มาเนี่ย ท่านก็ต้องเทสก่อนว่ารังเพลิงอยู่ฝั่งไหนนะครับถ้าช่างไม่บอกเนี่ยช่างเขายัดมาจากกับครอบลำอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปเชื่อเขานะครับบางคน เฮ้ยช่างเขายัดมาให้ท่านยัดเข้าเลยเนี่ยมันไม่แม่นสุดท้ายมายิงไม่แม่นนะฮะเพราะว่าช่างเขาอาจจะใส่มาผิดข้างนะครับเราก็เอาลูกยัดเข้าไปเฉย นะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับโอเคนะครับ ถ้าเอามือดันอย่างนี้นะครับมันไม่เข้าแสดงว่านี่คือตรงปลายนะครับ เรากลับด้านมาฝั่งหนึ่งครับ ยัดเข้าไปนะครับ นี่ ครับ เข้าแล้วนะครับแสดงว่าฝั่งนี้ก็คือรังเพลิงนะครับเราก็เอารังเพลิงตรงนี้แหละนะครับ ยัดเข้าไปยัดเข้าไปก่อนนะครับ ตรงนี้คือสมมติว่าตรงนี้คือรูโหลดของเรานะครับ ให้เรายัดเข้าไปครับ ยัดรังเข้าก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปยัดโหลดนะครับอย่าเพิ่งไปยัดครอบนะครับเพื่อปิดให้ยัดลำเข้าไปก่อน เข้าไปนะครับไปนะครับไปชนนะครับ ปกติแล้วนี่สมมติว่านี่คือบูทนะครับ ท่านยัดเข้าไปเสร็จมันจะชนบูท ให้ท่านขยับนะครับขยับหารูนะครับบางคนยัดเข้าไปชนปั๊บ ล็อกเลยทันทีนะครับไม่ได้นะครับบางครั้งมันอาจจะไปติดอยู่ตรงปากของบูทนะครับ ยัดเข้าไปเสร็จขยับนะครับขยับลำมันจะ อย่างนี้นะครับมันจะมีอยู่ประมาณสัก5 มิล10 มิลนะครับแล้วแต่บูทของใครทำขึ้นมาบางช่างบางคนก็ทำ2 มิลอย่างนี้แทบจะไม่รู้เลยครับว่ามันเข้าไม่เข้า นะครับวิธีทำยังไงครับ หาลิปสติกนะครับหาลิปสติก ลิปสติกของแฟนท่านก็ได้นะครับของแม่บ้านนะครับมาขอยืมเขาก่อนนะครับ ขอยืมลิปสติกมานะครับเอามาใส่ตรงไหนนะครับ เอาลิปสติกมานะครับสีแดงนะครับมาป้ายตรงนี้นะครับ ป้ายตรงนี้ นะครับ ตรงปลายของลำนะครับสีแดงมาป้ายนะครับป้ายเสร็จทำไงต่อยัดเข้าไปครับ ยัดเข้าไปครับ เสร็จ เข้าไปให้ชนบูทครับ ไปชนบูท ชนเสร็จ นะครับ ล็อกเอาไว้ครับ ชนเสร็จเลยล็อกนะครับล็อกก็ได้ล็อกเสร็จดึงออกมาครับ ดึงออกมา ลิปสติกจะต้อง ไปติดอยู่ตรงร่องนะครับ นี่คือบูทนะครับนี่คือบูท ผมต้องดูกล้องไปด้วยนะครับบางครั้งไม่โฟกัสนะครับ บูทนะครับ จะเป็นร่อง ร่องบูทนะครับร่องเพื่อที่จะเอาลำเข้าไปนะครับ ลิปสติกตรงนี้นะครับ เราทาสีแดงตรงนี้เนี่ย มันจะต้องมาติดด้านในนะครับตรงนี้นะครับ มันอาจจะติดตรงนี้อ่ะเพราะว่าอันดับแรกเราไปเนี่ยมันต้องชนอยู่แล้วนะครับแต่มันจะต้องติดด้านในตรงนี้ เราส่องดูนะครับถ้าลิปสติกสีแดงติดตรงนี้แสดงว่าท่านยัดเข้าชน 100% แล้วนะครับ เอาไปลองทำดูนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับแรกๆอาจจะต้องทำนะครับมือใหม่แต่ถ้าเป็นมือเก่าแล้วเข้าไปเสร็จไปชนตรงนี้ เลื่อนนิดนึงดังก๊อกอย่างเงี้ยเราก็จะรู้เลยว่ามันชนแล้วนะครับลองชนใหม่ครับครับปึ๊บชนเสร็จ ขยับหา มันก็จะ มาอย่างนี้มาชนนะครับ เราก็จะรู้เลยว่ามันชนแล้วนะครับจากนั้นเราก็ ล็อกนะครับ เอาลำยัดเข้าไปก่อนได้ไหมครับเอาลำยัดเข้าไปก่อนนะครับชนบูทแล้ว ชนบูทแล้ว จากนั้นนะครับเอาครอบตามไปนะครับ หนึ่งเลยก็คือลำนะครับหนึ่งเลยคือลำ ตามด้วย สองคือครอบครับ บางคนเนี่ยยัดครอบเข้าไปก่อนแล้วก็ลำตามไม่เอานะครับเอาลำเข้าไปก่อนนะครับให้มันชนบูทก่อน จากนั้นครอบครับใส่ครอบเข้ามา ครอบผมไม่มีนะครับอย่างนี้แล้วกันนะครับ ครอบนี่แหละนะครับ ครอบตามมาครับ มาเลย ครอบค่อยๆตามมาครับตามมา แต่อย่าให้มันหลุดออกมานะครับออกมามาชน มาเสร็จ นะครับ ครอบชนเสร็จนะครับมันจะโผล่มาประมาณนี้แหละนะครับ ครอบชนแล้ว นะครับครอบชนบูทแล้วลำมาชนบูทด้านในแล้วนะครับ ล็อกนะครับ ล็อก นะครับล็อกเลย ล็อกเสร็จดึงออกมาก็ได้ครับ มาดูว่ามันโผล่ออกมากี่มิลไหมมันโผล่ออกมาไหมนะครับ หรือถ้าอยากจะให้ชัวร์ๆครับ ท่านหาอะไรก็ได้ครับ ท่านใส่ครอบเข้าไปเสร็จท่านหาอะไรท่านหาเหล็กหรือว่าหกเหลี่ยมก็ได้ มาดันตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับดันอะไรดันเพื่ออะไร เพื่อให้มันสนิท 100% นะครับบางครั้งตอนที่เราเอาโหลดเขาเอาครอบเข้าไปนี่เรามันอาจจะดันออกมาก็ได้ลองดันอีกนะครับดันอีกรอบนึงตรงปลายตรงนี้นะครับดันเข้าไป ให้มันชนนะครับ ทำให้มันชนเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็ล็อกนะครับมั่นใจนะครับว่าให้มันชน 100% นะครับ ชนบูทเรียบร้อยแล้วล็อกเรียบร้อยแล้วจากนั้นทำไงต่อครับ หาเหล็กนะครับหาเข็มก็ได้นะครับหาเข็มมานะครับ คิดซะว่านี่เป็นเข็มแล้วกันนะครับ จุดนี้นะครับจุดที่มันเข้าไป ในบูทเนี่ย เอาเข็มนะครับแทงลงไปนะครับหมุนครับหมุน กรีดนะครับ แล้วกันเลยนะครับ เอาเข็มแทงไปแล้วก็หมุนครับ อย่างนี้เลย ให้มันเป็นรอยครับเพื่ออะไรครับ ทำตรงนี้เสร็จนะครับ ต่อมามาทำตรงนี้ครับ ตรงนี้คือปกติแล้วนะครับ ลำมันจะยุบเข้าไป ก็ช่างมัน ลำจะโผล่ออกมาจากครอบก็ช่างมันนะครับถ้ามันยุบเข้าไปนะครับ เราก็กรีดตรงครอบนะครับ เข้าใจกันไหมครับที่ว่า นี่คือตรงปลายนะครับนี่คือครอบนะครับครอบ นี้ตรงนี้เป็นเกลียวเป็นปลายเกลียวนะครับ ถ้าลำมาอยู่ตรงนี้ มาอยู่แค่นี้ นะครับลำบางท่านลำเขาช่างเขาตัดมาสั้นตัดมายาวช่างมันนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ จุดนี้ก็ได้ครับ มองเข้าไปเสร็จอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรืออาจจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ ทำไงครับ เราเอาเข็มนะครับ แทงลงไปตรงนี้นะครับ แทงลงไปตรงเกลียวนี่กรีดครับ กรีดให้มันเป็นร่องครับ กรีดให้ตรงนี้เป็นร่อง เพื่ออะไรนะครับ เพื่อเวลา ท่านยิงไปครับ ยิงไปเสร็จ จู่ๆมันไม่แม่นครับเฮ้ยทำไมจู่ๆมันถึงไม่แม่น ให้ท่านมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ท่านกรีดเอาไว้นี่ ถ้าลำมันโผล่เลยขึ้นมาตรงท่านกรีดเอาไว้ แสดงว่าลำท่านมันเคลื่อนออกมา เห็นไหมครับ นี่เป็นอีกเทคนิคหนึ่งง่ายๆเลยนะครับ ท่านจะรู้ได้ทันทีว่าลำของท่านมันเคลื่อน ส่วนในกรณีที่ท่านลำของท่านมันยาวกว่าครอบมาอย่างนี้ ยาวโผล่มาไม่เป็นไรนะครับ จะยาวกว่า จะสั้นกว่า ได้หมดนะครับ บางท่านซีเรียสมากเฮ้ยพี่ทำไมลำมันโผล่ออกมา10 มิลน่ะ มันเป็นไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรเลย เราใส่เก็บเสียงเข้าไป มันก็จะเก็บเสียงของเราอยู่ประมาณนี้นะครับเก็บเสียงเข้ามาอย่างเงี้ยเก็บเสียงอย่างเงี้ย ครับเก็บเสียงตรงนี้ก็จะเป็นกลวยนะครับ เป็นกลวยเก็บเสียง เป็นกลวย เป็นกลวยนะครับลำก็โผล่เข้ามาแค่นิดเดียว ช่างมันนะครับ ผมเนี่ย มีตัวหนึ่งเพื่อนของผมใช้นะครับ ยาวมันใช้ลำ20 นิ้ว แต่ครอบของมัน18 นิ้ว ลำโผล่มาประมาณนี้เลยครับ ใช้งานได้ไหมใช้งานได้ครับ ข้อเสียก็คือเก็บเสียงของเรา มันจะเก็บเสียงได้ไม่เยอะเพราะว่าอะไร เพราะว่าลำมันกินไปเยอะนะครับ ใช้งานได้ปกติ ทีนี้ต่อให้ลำตัวเนี้ยมาอยู่ตรงนี้นะครับ ลำอยู่ที่10ลำ16 นิ้ว ครอบ18 นิ้ว ครอบยาวกว่า2 นิ้ว ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสครับ เพราะว่าลูกมันวิ่งออกมา มันจะวิ่งตรงอยู่แล้วนะครับแรกๆ มันจะวิ่งเป็นเส้นตรงอยู่แล้วนะครับ ช่างมันนะครับ ขอให้มันไม่ชนกรวยก็พอนะครับ บางคนซีเรียสมากเลยว่า ครอบ 18 นิ้วใส่ลำ16 นิ้วได้ไหมได้หมดนะครับ ท่านลองทำดูนะครับ ลองทำดูนะครับ แต่อย่าให้มันยาวเกินแค่นั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โห ไปเอาครอบ 18 นิ้ว ใส่ลำ14 นิ้ว โอ้โห หายไปทั้ง 4 นิ้วนี่มันเราต้องใส่เก็บเสียงอีกนะครับ เก็บเสียงมันก็ยาว กลัวว่ามันจะไม่ชนเก็บเสียงนะครับ แต่อย่าให้มันยาวเกินนะครับ ไม่เกินนิ้ว2นิ้วเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ แต่อย่าให้เกินมากกว่านี้นะครับ แต่ทางที่ดีเนี่ย ให้มันอยู่ตรงกลางประมาณช่วงเกลียวช่วงนี้ประมาณสักไม่เกิน10มิลลิเมตรนี่ถือว่ากำลังดีนะครับโผล่ออกมา10มิลก็ได้ จะเข้าไป10มิลก็ได้นะครับ ถ้ามันโผล่ออกมาอย่างนี้นะครับ มาอย่างนี้ ลำโผล่มาอย่างนี้นะครับ ท่านเราทำยังไงเราก็เอา คัตเตอร์เอาเหล็กก็ได้ครับ กรีดนะครับตรงนี้ กรีดเพื่อให้ตรงลำเนี่ยเป็นรอยนะครับลำนี่คือลำนะครับ นี่คือครอบนะครับปลายครอบ ลำโผล่ออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็กรีดตรงนี้เลย กรีดกรีดกรีดครับ เนี่ยทำให้มันเป็นรอยนะครับเป็นรอยเลย สมมติว่ามันเป็นรอยแล้วนะครับ มันเป็นรอยประมาณนี้ นี่เลยนะครับเป็นรอยแล้ว อ๋อเมจิกไม่ได้ นะครับเป็นรอยแล้ว นี่ครับ ตรงนี้โผล่ออกมาจากครอบนะครับ10 มิลก็ช่างมันนะครับช่างมันนะครับโผล่มาเสร็จ หลังจากที่เราใช้งานไปเสร็จนะครับ เราใช้งานไป จู่ๆทำไมปืนไม่แม่นมายิงไปปืนไม่แม่นครับให้เรามาดูตรงนี้ครับมันจะขยับออกมาอย่างนี้ เห็นไหมครับว่าเราจะมองเห็นเลยทันทีว่า ตรงที่เรา mark เอาไว้นี่มันขยับออกมาแสดงว่าลำของท่านนะครับลำตรงนี้ หลุดออกจากบูทมาอยู่ประมาณช่วงนี้แล้วนะครับ แต่เราไม่รู้นะครับถ้าเราไม่ทำตรงนี้เอาไว้นี่เราจะไม่รู้นะครับผมทำเอาไว้ตลอดนะครับเผื่ออะไรเผื่อสักวันหนึ่งนะครับ เราจริงไปเรื่อยๆนี่มันมีการเคลื่อนไหมมันเคลื่อนได้นะครับเพราะอะไร เราล็อกนะครับ ล็อกน็อตหัวท้ายนะครับ ยิงปังปังไปทุกวันทุกวันครับมันอาจจะขยับนะครับ ปกติชนนะครับแนบสนิทนะครับออกมาประมาณสักครึ่งมิลนี่มันก็ไม่แม่นแล้วนะครับ แต่เราไม่รู้เลย แล้วก็เฮ้ยถอดเข้าออกมาเอ้า มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนี่หว่าแต่ที่ไหนได้มันออกมาครึ่งมิลแล้วนะครับแต่เราไม่รู้นะครับแต่ถ้าเราทำอย่างนี้เอาไว้เนี่ย เราจะรู้นะครับว่าลำเราโผล่ออกมานะครับ ลำของเรามันเคลื่อนออกมาเอ้ยมันเคลื่อนออกมาครึ่งมิลนี่หว่าว่าเฮ้ย อ๋อเราก็จะรู้สาเหตุแล้วก็จะได้คลายน็อตตรงครอบ ดันลูกเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ล็อกใหม่นะครับล็อกใหม่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับแล้วมีอีกคำถามเดียวนะครับผมล็อกแล้วยังไงมันก็ไม่อยู่ทำยังไงครับ ทำยังไงข้อนี้ ให้ท่าน ยังไงอ่ะ ขันแน่น ขันแน่นกว่าเดิมแล้วกัน ขันแน่นกว่าเดิมนะครับ ขันเข้าไปให้แน่นเลยแต่อย่าให้แน่นมากนะครับปกติผมย้ำตลอดว่าอย่าให้แน่นมากเพราะอะไร ลำถ้าเราขันแน่นๆแน่นเกินไปนี่ น็อตมันจะจิกครับ แต่ลืมนะครับว่าด้านในมันเป็นรูนะครับมันจิกเสร็จ มันจะยุบครับ ลำตรงที่เราขันน็อตนี่มันยุบนะครับ ขันแน่นมากก็ไม่ได้ ถ้าขันเบาๆลำก็กระเด็นออกหลุดออก ถ้าขันแน่น ลำก็จะ เป็นรอยเป็นยุบเลยนะครับ ยุบเลยนะครับ พยายามอย่าขันแน่นให้มากนะครับ แล้วก็อย่าขันตึงมาก อย่าขันแน่นมาก แล้วก็อย่าขันหลวมมาก ต้องขันให้มันพอดีนะครับ แล้วเราจะมีวิธีแก้ ลำหลุดออกมาได้ยังไง เดี๋ยว EP หน้าแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผมก็จะบอกแล้วแหละ แต่พอดีผมคิดว่าเฮ้ยมัน15นาทีแล้ว ผมทำเป็น EP แยกแล้วกันว่า จะมาสอนเรื่อง อันนี้ด้วยแหละ พอดีผมเลยคิดว่า ทำเป็น EP หน้าแล้วกันว่า ทำยังไงให้มันไม่หลุดออก ไม่เคลื่อนทำยังไงให้ลมไม่รั่วออกนะครับ เดี๋ยว EP หน้าติดตามนะครับผม EP นี้ก็ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับผม EP นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ